ค่ะก็ ช่วงนี้เป็นการเลือกตั้งก็เป็นการแข่งขันกันเรื่อง นโยบายของแต่ละพรรคนะคะเราก็ นำเสนอนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่น่าสนใจดีกว่านะคะคือ ทำเขื่อน ช่วย น้ำท่วมในกรุงเทพป้องกันไม่ให้ น้ำทะเลหนุนเข้าท่วมกรุงเทพด้านบางขุนเทียนนะคะ สร้าง รถไฟ รางคู่รถไฟความเร็วสูง ให้เช่าแฟลตในราคาถูกสำหรับคนรุ่นใหม่นะที่ว่า จบใหม่ๆเงินเดือน 15,000 ก็สามารถเช่าแฟลตในราคา รายวันก็วันละ300 บาททั่วประเทศไทยนะคะ ให้งบประมาณแก้ปัญหาโอท็อป จำนำราคาข้าวก็ อีกพักนึงก็เรื่องประกันราคาข้าวจำนำราคาข้าวประกัน พืชเกษตร กับจำนำราคาข้าวนี่ก็เป็นการที่แข่งขันกันน่าดู ประชาชนเท่านั้นนะคะเป็นผู้ตัดสินใจ การให้เครดิตการ์ดสำหรับเกษตรกรโดยวงจำกัดวงเงินให้ใช้เฉพาะ การเกษตรเท่านั้น ปรับลดในการจัดเก็บภาษีก็ในการที่ว่าเจ้าของธุรกิจก็จะได้ นำส่วนต่างของภาษีนั้นนะมาขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานอย่างเราเรานี่แหละค่ะ หน้าชะแลมอย่างเราเนี่ยคืนภาษี แล้วก็เพิ่มค่าลดหย่อนให้กับผู้ซื้อรถและก็บ้านหลังแรก นโยบายเทคโนโลยีสารสนเทศ แจกแท็บเล็ตให้กับ นักเรียนป.1 นะคะโดยมีสัญญาณ Wi-Fi ฟรีในที่สาธารณะ โครงการครัวไทยสู่ครัวโลก เรื่องการนับถือศาสนาส่งเสริมให้คนไทยใช้หลักศาสนาของตนเองในการดำรงชีวิตนะคะ นโยบายแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นเขตปกครองพิเศษ และเรื่องการศึกษาคือเรียนก่อนผ่อนทีหลังนะคะ ก็นี่คือนโยบายที่เด็ดๆถูกใจท่าน ประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ5องค์กรธุรกิจ2องค์กรสื่อ เสนอเรื่องการแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่การปรองดองอย่างแท้จริงนะคะคือ 1. พรรคการเมืองทุกพรรคต้องยอมรับผลการเลือกตั้ง จะไม่มีการจัดม็อบจัดอะไรมานะคะ 2. พรรคการเมืองทุกพรรค ลดความขัดแย้งอย่างเร่งด่วน 3. การสร้างความปรองดองจะต้องดำเนินโดยองค์กรที่เป็นอิสระไม่ใช่คู่แข่งถูกต้องค่ะก็คือสมาคมธนาคารไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาธุรกิจตลาดทุนไทย ก็2สมาคมก็คือสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนั่นคือตอนนี้หน่วยงานเอกชนก็ เริ่มมาสนใจการปรองดองอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะตอนนี้การเลือกตั้ง ของไทยเหลืออีกไม่กี่วันวันที่ 26 จะเป็นวันที่ ประชาชนในคนไทยนะคะจะไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้ากัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้ เรามีคลิป สำคัญคลิปทั้งเสียงทั้งภาพมาฝากนะคะคือคืนเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นคืนของวันเกิดของว่าที่นายกเราก็ มีการปราศัยที่ใต้สะพาน พระราม 8นะคาดว่าคน เฉียดหมื่นนิดหน่อย ก็เจ้าของพื้นที่ก็คุณปิติพงษ์เต็มเจริญและก็คุณพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญฮะที่เป็นเจ้าของพื้นที่แถว ฝั่งธนนะคะ เรามา ชม บางส่วนบางตอนและตามด้วย ปิดท้ายรายการด้วยคุณณัฐวุฒิใสเกลือนะคะหลังจากจบคลิปนี้แล้ว ดิฉันจริยาเกษวรรณและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่จะนำมาด้วยความเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความปรองดองนำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีขึ้นและนำมาเพื่อความยุติธรรมให้กลับสู่สังคมไทยด้วยความโปร่งใสอีกครั้งหนึ่งครับณบนเวทีแห่งนี้ขอเสียงปรบมือกึกก้องต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ เบอร์อะไรครับ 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 มอบเวทีอย่างนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้นะคะได้รับการต้อนรับจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างมากทุกท่านให้กำลังใจมากต้องบอกว่าไปไหนไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ มาขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องวันนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ขอเสียงทางซ้ายมือหน่อยสิคะ ขวามือละคะ และขอเสียงสุภาพสตรีหน่อยได้ไหมคะ พลังสตรีกรุงเทพมหานครนี้ยิ่งใหญ่จ ริงๆค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ2 ปีที่ผ่านมา ระหว่างที่ปูไปหาเสียงพบกับพ่อแม่พี่น้องได้รับคำบ่นบอกว่าวันนี้ราคาหมูก็แพงสุดๆเลยใช่ไหมคะ ราคาไข่ก็แพงใช่ไหมคะ แล้วราคาข้าวสารก็ตกลงใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้จะอยู่ไหวยังไงคะพ่อแม่พี่น้องคะจริงใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะแล้วนอกจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราพบว่าวันนี้นอกจากจะสินค้าแพงราคาสินค้าตลาดเงินเฟ้อต่างๆเพิ่มขึ้นกว่า 20% ในขณะที่รายได้ของพ่อแม่พี่น้องนั้นเพิ่มขึ้นไม่ถึง 5% เลยใช่ไหมคะ แน่นอนอย่างแรกนะคะที่พรรคเพื่อไทยจะต้องเข้ามาดูแลถ้าเราเป็นรัฐบาลก็คือการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทค่ะ และ น้องๆที่จบปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 บาทดีไหมคะ ตัวได้ซึ่งจะเป็นกองทุนสำหรับน้องๆนักศึกษาที่จบ และนอกจากนั้นนะคะสิ่งที่ดิฉันพบว่าวันนี้ปัญหาหนี้สินเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เราจะนำนโยบายหนี้ที่ต่ำกว่า 500,000 พักไปเลย3 ปีดีไหมคะ แล้วก็แม่พี่น้องคะนอกจากนโยบายในการพักหนี้แล้วนะคะเรายังมีโครงการในเรื่องของสิ่งที่เราเห็นว่าวันนี้โครงการกองทุนกู้ยืมกยศไงคะ ดีไหมคะ ซึ่งกองทุนนี้ต้องเรียนว่ากองทุนนี้เราปล่อยกู้กับนักศึกษาเป็นจำนวนถึง3,700,000 คนมาแล้วนะคะ ไม่มีงานทำรายได้ไม่พอภาครัฐต้องเข้ามาดูแลใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราจะเริ่มปรองดองเราต้องดูแลจากกลุ่มตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะมีนโยบายในการดูแลพักหนี้สำหรับนักศึกษาที่จบแล้วในกองทุนกู้ยืมนั้นถ้ากรณีไม่มีงานทำเราจะพักหนี้จนกว่าจะมีงานทำค่ะ ให้ค่ะ เพราะน้องๆนักศึกษานั้นคือเยาวชนและมีเป็นอนาคตของประเทศไทยทำไมเราจะต้องทำให้เยาวชนนั้นไม่เป็นภาระต้องช่วยดูแลใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะในส่วนของนักศึกษาแล้วนะคะนอกจากนั้นพรรคเพื่อไทยยังมีนโยบายโครงการสำหรับน้องๆในชั้นประถมนะคะในการแจกโครงการแท็บเล็ต PC ค่ะ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ระดับเล็กนะคะจะช่วยสำหรับน้องๆประถมในการเรียนรู้และขณะที่เปลี่ยนแปลงไปต่างอย่างรวดเร็วค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานนะคะในเรื่องของระบบจำนำข้าวเราจะนำระบบจำนำข้าวกลับมาเพื่อทำให้ข้าวสารนั้นมีราคา 15,000 บาทค่ะ ถูกใจไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ในส่วนของระบบรับจำนำข้าวนั้นนอกจากจะเป็นระบบที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นสามารถที่จะ ในเรื่องของราคาข้าวที่สูงขึ้นแล้วนะคะยังมีบัตรเครดิตการเกษตรกรให้ด้วยค่ะ ซึ่งโครงการนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบดีไหมคะ และเขตของคุณปิติพงษ์เต็มเจริญด้วยค่ะ
ดังๆครับพี่น้องครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจเบอร์หนึ่งอีกครั้งหนึงครับ ได้เวลานายกหญิงคนนี้แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับวันนี้คุณยิ่งลักษณ์บอกแล้วทำบุญวันเกิดวันนี้อยากให้พี่น้องคนไทยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ กราบขอบพระคุณครับ พี่น้องครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วได้เวลาสำคัญที่พวกเราจะชี้ชะตาอนาคตของประเทศนะครับว่าพวกเราจะร่วมกันนำความสุขกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหรือไม่